การศึกษาที่มากกว่าแค่จินตนาการ สำนักวิชาสถาปัตยกรรม สาขาการออกแบบภายใน มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หนึ่งในสาขาวิชาของสำนักวิชาสถาปัตยกรรม พื้นที่ที่เปิดโอกาสการศึกษาที่ล้ำสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ เป็นหลักสูตรการออกแบบภายในหนึ่งเดียวในภาคใต้ ด้วยห้องเรียนที่ทันสมัย ซึ่งนักศึกษาสามารถออกไปท่องโลกแห่งจินตนาการ เพื่อการเรียนรู้ด้วยการเรียนแบบกล้อง วี อาร์ ไม่ว่าผู้เรียนอยากออกแบบสถานที่แบบไหน ก็ไม่ยากเกินไปที่จะทำได้ ประกอบกับหลักสูตรการเรียนการสอนที่เน้นการปฏิบัติ ทดลองทำจริง เน้นการบูรณาการ เทคโนโลยีและวัฒนธรรม และลงพื้นที่จริง ฝากผลงานการออกแบบไว้มากมาย ในสถานที่ต่างๆ ทั่วทั้งภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายในอาคารบ้านเรือน โรงแรม รีสอร์ทที่สวยงาม
สิ่งที่เรียนแล้วก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็น่าสนใจนะคะ ก็จะเป็นพวกงานแบบดีไซน์งานพวกแบบพวกภาคปฏิบัติอะค่ะ เพราะเราได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้แบบลงไปอยู่กับมัน เราได้ลงไปใช้แบบ feeling กับมันอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ที่ผมกำลังศึกษาอยู่ก็จะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่มาเสริมการเรียนให้เราเรียนสนุกยิ่งขึ้นครับ
เริ่มใช้กล้อง วี อาร์ ในการทำให้เป็นเสมือนจริงครับ แบบเวลาเราออกแบบบ้านอะไรแบบนี้เราอาจจะได้เดินดูเฟอร์นิเจอร์แบบจริงๆแบบภาพจริงอะไรแบบนั้น
การที่เราได้รู้ที่ที่ไปที่มาของสิ่งต่างๆ เส้นต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราว่ามันสนุกมากเลยค่ะ
โดยคณาจารย์ได้เน้นการออกแบบที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมภาคใต้ ซึ่งเป็นจุดเด่นของการเรียน และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมการออกแบบในพื้นที่ที่สวยงาม
Interior ที่วลัยลักษณ์นะครับเป็นหลักสูตรการออกแบบภายใน สี่ ปีที่เราขึ้นตรงแล้วก็รับการรับรองจากสภาสถาปนิกนะครับสิ่งที่เราพยายามที่จะเน้นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรื่องของเทคโนโลยีเช่นการที่พยายามให้เด็กนักศึกษาได้ทดลองการใช้แว่น วี อาร์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการออกแบบภายในการใช้เครื่องเลเซอร์คัตหรือว่าเรื่องของ ทรี ดี Printing นะครับแต่ว่าด้วยระบบ สาม เทอมของเราใน สี่ ปีเนี่ยเราจะมีเรื่องของการเน้นเรียกว่าการสหกิจศึกษาที่ปกติทั่วไปในการประกอบวิชาชีพในการเรียนด้านสถาปัตย์นะครับก็คือการฝึกงานแต่ว่าของเราจะเน้นเรื่องนี้ใช้เวลา สอง เทอมหรือว่าประมาณ แปด เดือนนะครับซึ่งจะค่อนข้างเยอะกว่าที่อื่นซึ่งใน แปด เดือนเนี่ยครับนักศึกษาเขาก็จะได้ได้เข้าไปใช้ชีวิต จริงๆอยู่ในสถานประกอบการจริงๆเช่นในบริษัทสถาปนิกบริษัทออกแบบนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างมีความคุ้นชินกับกับการประกอบวิชาชีพเพราะว่าสิ่งที่เราพยายามเน้นก็คืออยากให้เขาได้ได้ความรู้คู่กับการปฏิบัติแล้วก็สามารถทำงานออกแบบได้จริงๆนะครับก่อนที่เขาจะจบออกไปจากสาขาและก็หลักสูตรที่นี่ครับ
บรรยากาศการเรียนการสอนของที่นี่ เน้นความคิดสร้างสรรค์ และความสนุกสนานในการเรียน เรียนรู้จากโจทย์ ปัญหา พื้นฐานของการค้นคว้า ใช้พื้นที่จริง และวัสดุจริงในการออกแบบ ทำงานร่วมกับคณาจารย์ สถาปนิก และนักออกแบบที่ศูนย์การออกแบบวลัยลักษณ์ นักศึกษายังสามารถฝากผลงานการออกแบบดีเด่น ไว้ในวารสาร วลัยลักษณ์ดีไซน์ไฟล์และวลัยลักษณ์ดีไซน์ทีซิส มีทุนสนับสนุนโครงการและการศึกษามากมาย
จุดเด่นของที่นี่ที่แบบอยากให้น้องๆคนอื่นเข้ามาสัมผัสก็คือที่นี่มีเอกลักษณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์รุ่นพี่เป็นกันเองมากๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบรรยากาศของมอร่มรื่นนะคะ แล้วก็พื้นที่กว้างขวางให้ให้เราได้แบบเรียนรู้อะไรได้เยอะนอกจากที่สอนภายในห้องค่ะ
ความเป็นแบบครอบครัว ความเป็นแบบอยู่รวมกัน การช่วยเหลือ แล้วก็แบบถึงแม้เราจะต่างสาขาต่างชั้นปีเราก็สามารถช่วยกันได้ แล้วก็อย่างเช่นอาจารย์ความสนิทสนมของเรากับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบสามารถที่จะแบบเข้าถึงกันได้ง่ายด้วยค่ะ
มีหลักสูตรที่ทันสมัยแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆ ที่เยอะพอสมควรครับ และอีกอย่างเป็นมหาลัยที่อยู่ใกล้บ้านเด็กภาคใต้ส่วนมากก็จะมาที่วลัยลักษณ์ครับ
ไม่ได้วุ่นวายเหมือนในกรุงเทพแบบ การจราจรอะไรแบบนี้ครับไม่ได้ติดขัดสภาพแวดล้อมคือร่มรื่นอะไรแบบนี้ครับ
หลายคนเลยมักจะถามว่าวาดรูปไม่เป็น จะสามารถเรียนการออกแบบภายในได้ไหมซึ่งซึ่งทุกวันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของเทคโนโลยีมันไปค่อนข้างไกลมากแล้วนะครับหลายคนยังคิดว่าการมาเรียนออกแบบภายในเรียนสถาปัตย์ยังต้องวาดรูปสวยต้องวาดรูปเก่งไม่งั้นจะเรียนไม่ได้จะสู้เพื่อนไม่ได้ซึ่งซึ่งผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นทัศนคติที่ที่ค่อนข้างที่จะล้าไปละ ทักษะก็เป็นส่วนหนึ่งเราไม่ไม่ได้ปฏิเสธเพราะว่าอย่างปีหนึ่งเราก็ยังสอนน้องๆใช้มือเขียนแบบเขียนภาพแต่ว่าเราก็ต้องควบคู่กันไปการใช้ทักษะด้านเขียนแบบด้วยมือการใช้ทักษะการเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในการเรียนการสอนสาขาวิชานี้นะครับก็คือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สามารถฝึกกันได้เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเรียนด้านนี้เนี่ยแนะนำให้ลองลองมาค้นหาตัวเองดูครับผม
เรียนรู้ร่วมกัน อนาคตคือเพื่อนร่วมงานกัน ทั้งสถาปัตย์ ภูมิสถาปัตย์ ออกแบบภายใน และออกแบบผลิตภัณฑ์